ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องซักผ้า LG นะที่ผมรีวิว unbox ไปเมื่อนานมาแล้วนะฮะ มีเพื่อนๆสอบถามมานะครับ เกี่ยวกับ ตั้งค่าการซักนะครับ แล้วก็เรื่องของ เครื่องซักผ้าเนี่ยมันหมุนแรงหมุนเบายังไงนะ ผมก็เลยมาทำคลิปอันนี้นะ จะได้รู้ว่า หมุนแรงหรือว่าหมุนเบายังไงของเพื่อนๆผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็แบบไหนเนี่ยมันคือเป็นปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ โอเคฮะ อันนี้ผม กด power นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมเปิดไฟเครื่องซักผ้าก่อน โอเค อ่า ก็มีปุ่ม power on นะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ นี้อันดับแรกนะ ปุ่มที่ผมเคย รีวิวต่างๆไปแล้วกันพวกระดับการซักนะ ทีนี้ ในวันนี้เนี่ยที่ผมซักเนี่ยมันจะเป็นมีเมนูให้เลือกนะ อยู่ตรงนี้ที่โปรแกรมนะครับ ปุ่มนี้นะ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ไฟ มีซักทั่วไปผ้าขนสัตว์เครื่องนอน อันนี้ผมจะซักเครื่องนอนนะ ผมก็เลือกให้มาที่เครื่องนอน อ่า ตอนนี้ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า เมื่อกี้ไฟสะท้อน อันนี้ผมอยู่ที่เครื่องนอนแล้ว อ่า พออยู่เครื่องนอนเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย นะครับ อ่า ก็รอสักครู่ให้เขา คำนวณน้ำหนักต่างๆนะครับ แล้วก็เวลาน้ำ timing ที่เขาจะต้องเซตนะครับ อ่า รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่า เนี่ยครับ เมื่อถึงเวลาสักพักหนึ่งนะฮะ เครื่องก็จะทำการหมุนนะครับ อันนี้ก็ หมุนเพื่อที่เครื่องจะได้คำนวณนะน้ำหนักผ้านะครับ ต่างๆนะครับ เนี่ยเขาชั่งน้ำหนักอยู่นะครับ นี่ sensing นะครับ อ่า ก็จะคำนวณเรื่อง การปั่นปริมาณน้ำอะไรพวกนี้นะครับ อ่า อ่า นี้พอเขาคำนวณเสร็จก็จะได้ ออกมานะ บอกว่าจะมี ซักนะฮะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ นี้น้ำนะครับ ก็เริ่มไหลออกมาแล้ว ก็จะมีช่อง ผงซักฟอก แล้วก็ช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ซึ่งมันก็ได้ทำงานอยู่นะฮะตอนนี้ โอเค ระหว่างนี้นะครับ ก็รอน้ำ นะฮะ ให้ถึง จุดที่เหมาะสมกับน้ำหนักของผ้านะครับ ก็ให้เครื่องซักผ้าทำงานเขาไปนะครับ อ่า อันนี้ นะครับ ที่ได้จากการ เลือกนะครับ อัตโนมัติมาเป็น นะครับ เป็นชุดเครื่องนอนนะครับ ก็ อ่า ระดับการซักนะครับ ตั้งอยู่ที่ Heavy นะครับ แล้วก็ เสียงเตือนต่างๆเนี่ยผมตั้งไว้ดังสุดนะครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า เป็น นะครับ ระดับเจ็ดนะครับ ในส่วนของน้ำนะครับ นี่ แล้วก็ จำนวนนาทีที่ซักนะครับ แล้วก็ การล้าง การปั่นหมาดนะครับ แล้วนี้ก็เรื่องของโปรแกรม อ่า เดี๋ยว รอสักครู่นะ เดี๋ยวเริ่มปั่นนะครับ ผมจะตัดมาให้ดูอีกทีนึงนะ ระหว่างนี้รอน้ำเต็มก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่น้ำเต็มนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มทำการปั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู การ ปั่นนะครับ อ่า โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ช่วงจังหวะที่เขาปั่นนะครับ อ่า ก็ น่าจะ ตอบเพื่อนๆได้ครับว่ามันหมุนแรงหรือหมุนเบายังไงนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะ อันนี้ผมซักเป็น เครื่องนอนนะครับ โอเคครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะครับ เดี๋ยว ตอนที่ มีการใช้งานยังไงเราจะสอบถามก็คอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ ถ้าผมพอจะทำคลิปมาตอบแบบนี้ได้ก็จะมาทำให้ดูครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นหลังจากที่ ทำการซักเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปั่นแห้งในเครื่องนะครับ อันนี้ก็ ถือได้ว่าแห้งแบบ หมาดๆเลยนะครับ อันนี้ผ้าห่มนะครับ แบบเป็น เป็นนวมๆ เป็นแบบฟูๆหน่อยนะครับ ก็จะชื้นเล็กน้อยครับ อันนี้ก็ปั่นแห้งในตัวเครื่องเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวนำขึ้นไปแล้วก็จะ เอาไปตาก โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากคลิปที่แล้ว ถ่ายตอนที่ซักนะครับ ตอนนี้ซักเสร็จแล้วก็จะแห้งประมาณนี้ครับ โอเคครับ